ต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการที่ผู้คนค้นหาข้อมูลบนโลกออนไลน์อย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับ เมื่อ OpenAI เนี่ยประกาศความสามารถใหม่ของ ChatGPT ในการค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์ได้แบบเรียลไทม์ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นก้าวสำคัญมากๆนะครับที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ การพัฒนาครั้งสำคัญนี้เนี่ย ChatGPT สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมที่เคยมีโดยก่อนหน้านี้เนี่ย ChatGPT สามารถให้คำตอบได้เฉพาะจากข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไปในระบบจนถึงเดือนตุลาคมปี 2023 เท่านั้นนะครับ แต่ด้วยความสามารถใหม่ของพวกเขา ChatGPT สามารถเข้าถึงข้อมูลปัจจุบันบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันกีฬา ราคาหุ้นหรือว่าข่าวสาร daily ประจำวัน โห มันเป็นก้าวใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เมื่อเบอร์หนึ่งอย่าง ChatGPT เนี่ยมาลุยในตลาดนี้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดนจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้มาพูดถึงข่าวประเด็นร้อนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับการเปิดฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT ในการเข้ามาลุยในตลาด Search Engine นะครับก็ต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Google ดูเหมือนจะเป็นเจ้าพ่อ Search Engine ที่แทบจะไม่มีคู่แข่งหน้าไหนกล้าเข้ามาต่อกรได้เลยนะครับแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่ทุนหนาอย่าง Microsoft ที่ส่ง Bing เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดได้แบบน้อยมากๆนะครับ Google สามารถสร้างเครื่องจักรทำเงินให้กับตัวเองนะครับด้วยธุรกิจโฆษณาออนไลน์ที่พวกเขาครอบครองตลาดแทบจะเบ็ดเสร็จ มีเงินให้ไปผ่านเล่นมากมายด้วยของเล่นใหม่ๆ อย่าง Google Glass ระบบขับขี่ยานยนต์อัตโนมัติหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ เงินที่นำไปใช้วิจัยและพัฒนา product อื่นๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากแพลตฟอร์มหลักของพวกเขาก็คือ Search Engine และ YouTube นะครับที่โอ้โหเหมือนเครื่องจักรทำเงินที่ยากที่จะมีคู่แข่งมาต่อกรมาหลายทศวรรษแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็มีคู่แข่งรายหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆอย่าง Perplexity เอง แต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบปอนต่อปอนแล้วเนี่ยคงยากที่จะไปแข่งกับ Google นะครับ เพราะว่า Perplexity เองเนี่ยเป็นเพียงหน้าจอ UX UI ที่มันดูเหมือนจะสวยหรูตอบโจทย์ผู้คนที่ใช้งาน แต่ว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเพื่อสร้างผลการค้นหาของพวกเขาเนี่ยพวกเขาต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ อยู่ในลักษณะรูปแบบของ wrapper นะครับ ไม่ว่าจะเป็น API ของ OpenAI API ของ Anthropic นะครับ รวมถึงต้องอ้างอิงการจัดอันดับผลการค้นหาของ Google รวมถึงการจัดอันดับผลการค้นหาของ Bing ด้วยนะครับ มันคล้ายๆกับหลากหลายเรื่องราวเทคโนโลยีก่อนหน้านี้นะครับ ทั้ง Facebook ที่มีปัญหากับ Google หรือ Epic Games ที่มีปัญหากับ Apple เพราะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยต้องพึ่งพา Ecosystem ของบริษัทอื่นในการหายใจ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ดีๆ OpenAI ไม่ให้สิทธิ์การเข้าถึง API กับ Perplexity เพื่อสร้างบริการของพวกเขาเอง ซึ่งตอนนี้มันเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่า ChatGPT เองก็ต้องการที่จะสร้างบริการ Search Engine ของพวกเขาเช่นเดียวกัน และที่สำคัญโครงสร้างเรื่องต้นทุนของ Perplexity เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรองคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะพวกเขายังต้องจ่ายค่าโทเค็นให้กับการใช้ API ของบริการอื่นๆอยู่ และเมื่อการค้นหาด้วย AI เนี่ยมันมีต้นทุนสูงกว่าประมาณ 10 เท่าของการค้นหาแบบดั้งเดิมที่ Google ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของต้นทุนเนี่ยจึงกลายเป็นประเด็นสำคัญที่น่ากังวลสำหรับ Perplexity อย่างมาก ตัดภาพมาที่คู่แข่งใหม่ล่าสุดอย่าง ChatGPT เองนะครับ ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว ไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าโทเค็นเรียก API เพื่อไปดึงข้อมูลมาเหมือนกับที่ Perplexity ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นคู่แข่งที่น่าสนใจที่สุดของ Google ไม่ใช่ Perplexity แต่เป็น ChatGPT นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถพัฒนาความสามารถให้ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมที่เคยมี เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นข้อมูลมันไม่ค่อยอัปเดตนะครับเมื่อใช้ ChatGPT แต่ด้วยความสามารถใหม่ล่าสุดที่ปล่อยออกมาเนี่ย ChatGPT จะสามารถเข้าถึงข้อมูลปัจจุบันบนโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันกีฬา ราคาหุ้น หรือข่าวสาร daily ประจำวันนะครับ อดัมฟลายนะครับหัวหน้าผลิตภัณฑ์ด้านการค้นหาของ OpenAI ก็ได้มาเปิดเผยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือการพัฒนา ChatGPT ให้เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่ดีที่สุดนะครับ โดยการเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งในระยะแรกเนี่ยจะเปิดให้บริการสำหรับผู้ใช้แบบเสียเงินก่อนนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะขยายไปสู่ผู้ใช้ทั่วไป โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ OpenAI ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การค้นหาข้อมูลเพียงเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขายังวางแผนที่จะประสานรวมความสามารถใหม่นี้เข้ากับฟีเจอร์ด้านเสียงและ Canvas ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับการเขียนโค้ดและการสร้างสรรค์งานเขียนนะครับ แม้ว่าฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานในการเปิดตัวครั้งแรก แต่ถ้าเรามองถึง vision จริงๆเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในตลาด Search Engine ด้วย AI เนี่ยกำลังทวีความเข้มข้นเรื่อยๆนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google Microsoft Meta รวมถึง Perplexity เนี่ยก็ต่างกำลังพัฒนาเครื่องมือค้นหาที่ขับเคลื่อนด้วย AI ของตนเองนะครับ แต่จุดเด่นของ ChatGPT Search เนี่ยอยู่ที่ความสามารถในการโต้ตอบด้วยภาษาในรูปแบบธรรมชาติ และการนำเสนอคำตอบที่สร้างขึ้นโดย AI พร้อมแหล่งอ้างอิง และลิงก์สำหรับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับชิรักชา ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาออนไลน์ มองว่าเทคโนโลยีใหม่นี้จะมีศักยภาพในการท้าทายส่วนแบ่งการตลาดค้นหาออนไลน์ 90% ของ Google นะครับแต่มันก็ยังยากอยู่นะครับที่จะลดความเป็นผู้นำของ Google ได้แบบทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ความพยายามของ Microsoft กับ Bing มันก็แทบจะไม่ส่งผลต่อตลาดนะครับ แม้ในช่วงปีที่ผ่านๆมาเนี่ย Bing ของ Microsoft จะพยายามผสานรวม ChatGPT เข้าไปใน Product ของพวกเขาแล้วก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ OpenAI กำลังทำเนี่ยมันน่าจะแตกต่างนะครับ เพราะว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่การสร้างตลาดใหม่สำหรับ AI Agents ที่มีความสามารถในการโต้ตอบและการประมวลผลที่ซับซ้อนในโลกแห่งความเป็นจริง โดยฟังก์ชันการค้นหาใหม่ใน ChatGPT เนี่ยเป็นเพียงก้าวแรกของการพัฒนาในทิศทางนี้นะครับ ความสามารถที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ ChatGPT Search ก็คือการเข้าใจบริบทเชิงลึกผ่านประวัติการสนทนานะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถต่อยอดการค้นหาข้อมูลได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตัวของ Adam Fly เนี่ยยังเผยว่าในอีก 2-3 ไตรมาสข้างหน้านะครับ ChatGPT จะมีความสามารถในการจดจำข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ เช่นความชอบในการรับประทานอาหาร หรือแผนในการเดินทางต่างๆนะครับเพื่อนำเสนอผลลัพธ์ที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า Google ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเขามีหลากหลาย product ที่ผสานรวมกันได้อย่างลงตัว มี Google Maps Google Docs มี YouTube มี Google Search และอีกมากมายนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันล้วนผสานรวมกันนะครับ เพื่อนำเสนอผลการค้นหาโดยเฉพาะบุคคลได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ที่สำคัญของ AI agents พวกนี้นะครับ ก็คือความเชื่อถือของข้อมูลนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราใช้ตัว ChatGPT เอง หรือว่าพวก Generative AI อื่น ๆ นะครับ การตอบคำถามบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมั่วข้อมูลมานะครับ ซึ่งผมว่าเป็นทุกเจ้านะครับในตอนนี้บางครั้งส่งลิงก์หลอกๆมาให้เรา ว่าโอ้โหมีการเรียบเรียงข้อมูลมาจากส่วนนี้มาจากเว็บนี้โอ้โหถ้าไม่ไปกดคลิกเนี่ยก็จะไม่รู้นะครับว่ามันมั่วนะครับก็คือมันไม่มีเว็บนั้นจริง ๆ หรือว่าไม่มีข้อมูลนั้นจริง ๆ ด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับที่จะมาทำในเรื่องของผลการค้นหา OpenAI เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับสำนักข่าวและองค์กรสื่อชั้นนำระดับโลกเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Reuters The Atlantic Financial Times หรือ Times เองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งออนไลน์อื่นๆ เพื่อเปิดให้ระบบสามารถเข้าถึงได้นะครับ ศาสตราจารย์ซูซานเวอร์เบิลจากมหาวิทยาลัยไลเดนนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Natural Language Processing มองว่าการที่ ChatGPT สามารถที่จะดึงข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และสร้างคำตอบที่เชื่อมโยงกับคำถามอย่างต่อเนื่องได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เธอก็ยังเตือนว่าระบบยังมีความเสี่ยงในการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือสร้างคำตอบที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ MIT Technology Review เอง ได้ทำการทดสอบด้วยการขอคำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ChatGPT ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรูหราในเอเชียและแอฟริกา แต่มันแนะนำว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในยุโรปนะครับ แม้จะมีการอ้างอิงจากบทความของ The Times แล้วก็ตามนะครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดในการประมวลผลและเชื่อมโยงข้อมูลของระบบ เบนจามิน บรูคส์นักวิจัยจากศูนย์เบิร์กแมนคลายแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับได้นำเสนอมุมมองที่น่าสนใจผ่านบทความของเขาใน MIT Technology Review นะครับโดยชี้ให้เห็นความเสี่ยงที่การค้นหาด้วย AI เนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจดิจิตอลนะครับเนื่องจากการที่ผู้ใช้เข้าถึงข้อมูลผ่านแชทบอทแทนการเข้าชมเว็บไซต์โดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้ผู้สร้างคอนเทนต์สูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้จากการเข้าชมเว็บไซต์นะครับซึ่งตรงนี้โอ้โหมันเป็นอะไรที่น่ากังวลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อเหล่า content creator โดยตรงนะครับโดยเฉพาะนักข่าวนักเขียนคนที่เขียนข่าวเขียนบทความต่างๆเนี่ยโอ้โหจะได้รับผลกระทบไปเป็นอย่างมากนะครับซึ่งถ้าไม่มีรายได้มาหล่อเลี้ยงมันก็จะเกิดผลกระทบ loop back กลับไปนะครับเพราะว่าต่อไปมันก็อาจจะไม่มีบทความฟรีๆเหล่านี้ให้เราอ่านอีกต่อไปเมื่อไม่มีบทความไม่มีคอนเทนต์แชทบอทก็ไม่สามารถไปเรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับที่จะมีการสร้างความสมดุลในเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการพัฒนาของ ChatGPT ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับประสบการณ์ของการค้นหาข้อมูลเท่านั้นนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI นะครับที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากข้อมูลบนโลกออนไลน์นะครับ มันก็ยังมีความท้าทายในเรื่องความถูกต้องของข้อมูลและผลกระทบต่อ Ecosystem ในระบบดิจิตอลทั้งหมด ซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่ต้องได้รับการพิจารณาและพัฒนาอย่างรอบคอบต่อไปนะครับในขณะที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคของการค้นหาข้อมูลด้วย AI อย่างเต็มรูปแบบการพัฒนาของ OpenAI เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างความสะดวกสบายในการเข้าถึงข้อมูลความถูกต้องของเนื้อหาและความรับผิดชอบต่อ Ecosystem ด้านดิจิทัลนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับที่จะกำหนดอนาคตของการค้นหาข้อมูลออนไลน์ในยุคต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ ChatGPT Search ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ